We got a secret for all agree. Everywhere I go, it's guys on me. Just you and me, singing together. Boys just wanna have fun.
I keep on singing my melody. Everything I do, and I'm
อืม วันเนี้ยกูมาเช้า
วันเนี้ยวันหยุด
เนี่ยแล้วมึงอะมาทำอะไรวะ
ยอมรับปะล่ะว่าเสือกก่อนเดี๋ยวกูบอกคำตอบเลย
อืมยอมรับก็ได้
เสือกนะ
อืม
ที่จริงอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูมาทำเหี้ยอะไร กูมาเดินเล่นเฉยๆไป
กูจะทำไมวะเนี่ยเออกลับบ้านละ
เดี๋ยวนะ
ทำไมวะ
ปอยเรียกมึงอ่ะ
เรียกทำไมวะ
ไม่รู้ไปถามมันดิ
Give you my heart. Just wanna be like a star, and everything that you
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไปให้เธอจำ
เมื่อเช้าทำเงินหายว่ะ20 บาท แม่งโคตรเสียดายเลย
Da da da.
Hey guys.
Day, another battle.
เออล้มแป๊บ
เฮ้ย ที่แบงค์20กูนี่หว่า รู้ได้ไงวะ กูพูดเลขให้ฟังเลยมา8พอ387 0446ไม่ใช่ของมึงแล้วล่ะ
อ๋อโลกสวยจังเลย สวยมากเลย สวยมากๆเลยอ่ะ I believe I can fly บินไปเลยตัวฉันวู้ฮู้ โอ้ยล้มเลยอ่ะ
เกือบไปแล้วอย่าให้รู้ว่าใครปามานะเหี้ยนี่ของใครวะ
ฮะแม่งมันเศร้า
เรื่องมันมีอยู่ว่า
มึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดกูรู้มึงจะพูดอะไร เฮ้ยมิว คุยกับใครวะ
เห็นเหรอ ใช่ปะ
เฮ้ยพวกมึงสองตัวกลับบ้านกัน
ฮะ
กดขาตั้งด้วย
เห็นใช่ปะ
เออเห็นป่ะ
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
ไอ้เร็ว ทำไมหนังของเรามันเป็นอย่างงี้วะ
โอ้ช่างมันเถอะเชี่ยเดี๋ยวกูตัดต่อเองอะไรมาก
เฮ้ย ทำไมในเรื่องมันแปลกๆวะ
หรือมันอ่านเป็น comedy วะ
เฮ้ยมันต้องใช่แน่ๆ
แต่กูว่า มันต้องมีอย่างอื่นเสริมเว้ย
อะไรวะ
ทำไปทางโน้นเว้ย เกี่ยวกู
แค่นั้นแหละ
อืม เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ อืม หล่อไหมล่ะ